Mini Cooper เอฟ ห้าหก ไฟหน้า Project Lens ล้อ BC-Forged ขอบ สิบแปด เบรก JCW โลโก้ JCW สี White Silver Metallic ไฟท้าย Union Jack หลังคาซันรูฟ หน้าจอทัชสกรีน เครื่องเสียง Harman Kardon กล้องบันทึกหน้าหลังจากศูนย์ คันนี้ไมล์ เจ็ดพันสามร้อย กิโล warranty ตัวรถเหลืออยู่แน่นอนครับ พวงมาลัย JCW พร้อม Paddle Shift นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สองพัน ซีซี แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้ากับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด โหมดการขับขี่ มีโหมด Green Mid และสปอร์ต คันนี้ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น รถปี ยี่สิบสอง นะครับ ชุดแต่งรอบคันนี้กับไมล์เพียง เจ็ดพันสามร้อย กิโล ใครสนใจนี้ต้องรีบนะครับ เพราะว่าของค่อนข้างครบเลย มีฟิล์มแรปใสรอบคันมาแล้ว รถใช้น้อยมากครับ ถ้าสนใจก็เหมือนเดิมครับ คิมมอเตอร์ครับ ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่า รามอินทรากมเจ็ด มาดูตัวจริง มาลองขับดูครับ ถ้าสนใจแล้วเจอกัน